ก็เลยเดี๋ยวเร็วๆเข้าหิวน้ำหลายโอ้ยฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงได้แล้วกาน้ำกาน้ำกระติกน้ำนี่เออฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเร็วๆเข้าบ่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันคืออะไรออกนะโอ้ยเอาปิด โอ้โอ้ยนั่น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 หลุดอีกแล้วนะโอ้ยเอาเอากินเองกินเองกินรสกินรสโอ้กินเลยบ่โอ้โอ้ย โอ้ยมันคือเป็นแนวนี้มันคือไหลบ่เข้าปากแค่นี้มันคือเป็นจังซี่โอ้โอ้ยโอ้ยเออเมิดแล้วโอ้ยอ้าวมันก็เมิดแล้วเนี่ยหัวสักแบบนี้มันเปิดฝามันก็เฮียเมิดเอาไว้โอ้ยจะมันเป็นไปทัวเนาะโอ้ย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 อ้าวจับไว้เด้อจับไว้ระวังเด้อมันมันสิตกเด้อเออ เออเอาไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่อยสิพยายามหาทางเอาเครื่องมันกลับคืนมาก่อนเด้อ เออบ่ต้องห่วงเออนี่ ที่บริษัทกันตอนนี้ข่อยบ่มีสัญชาติไปตกใส่ก็ได้บ่จำเป็นเนาะเออจังใดจังใดก็บ่ต้องห่วง เฮ้ยลูกเมียก็บ่มี อยู่เป็นโสดคนเดียวมันมีความสุขอีหลีเด้คนเฮา ถึงมันสิตายก็บ่เสียดายชีวิต เนาะตายซะเฮาก็บ่เสียดาย โอ้ย โอ้ยหมู หมูหมอน้อยๆมีหนวดนั่นอยู่ไสหมู หมูเอ้ยโอ้ย โอ้ย อยู่ไสหมอ หมอน้อยอยู่ไสหมอ โตตายแล้วบ่ หมออยู่นี่ เงอ อยู่ในนี่เลยอ๋อไปยังก็ตกไปอยู่ในหันนะฮะฮะขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมาเร็วเออเอาเอามาเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงเนี่ยอ๋อบ่ไหวเครื่องบินตกนี่ซอยหมูผมเนี่ยฮะหมูนั่นน่ะอยู่ในขี้ตมนั่นซอยมันดึงขึ้นมานั่นน่ะมันเป็นคนดี ตอนนี้สงครามเลิกกันเลยครับเลิกแล้วบ่โอ้ย ในวาระนี้สงครามได้เลิกไปแล้ว เยอรมันเป็นฝ่ายมีชัยชนะ โดยผู้นำผู้ยิ่งใหญ่คือฮิตเลอร์ แต่ว่าการต่อต้านอย่างต่างๆนานาของพวก ฝ่ายอังกฤษ พวกชาวยิวที่บ่ชอบเยอรมันแต่ยังมีการต่อต้านอยู่ตลอดเวลาซึ่งบ่ได้ความร่วมมือกับชาวเยอรมันเลย หนังสือพิมพ์ลงข่าวผู้นำของเยอรมันสีมาปราศัยเป็นการใหญ่ ขอให้ทุกคนมาชุมนุมอยู่ สนามเพื่อฟัง ประชาชนมาลังไหลกันหลาย บ่เห็ดหยังกินบ่เห็ดหยังละไปซุ่มสิมาฟัง แต่ว่าพลทหารของเฮาก็มีอาชีพเดิม เป็นสร้างตัดผม เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ก็สิดำเนินอาชีพดังเก่า
Only the
เอาล่ะขอให้ทุกคนจงฟังทางด้านนี้ อย่าลืมคนเฮาเกิดมาบ่มีอยู่ได้โดยที่บ่มีผู้นำแต่ว่าผู้นำต้องเป็นผู้นำจังคอยจังสิมีความสามารถเอาชัยชนะมาสู่ประเทศชาติได้อย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเข้าใจทุกคนต้องเชื่อฟังเฮาเพียงแต่ผู้เดียว เอาล่ะ